สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะมารีวิวที่ดิน 5 ไร่ค่ะ ติดถนนสายหลักนะคะ ทางหลวงชนบทกาญจนบุรีหมายเลข 3201 ค่ะ ที่ดินสี่เหลี่ยมเลยนะคะ หลักเขตครบทุกจุดเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนลาดยางกว้าง 41 เมตรค่ะ ส่วนด้านหลังก็กว้างเท่ากันนะคะ ความยาวของที่ดินอยู่ที่ 199 เมตรค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ด้านข้างติดกับเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ที่ดินเป็นที่นานะคะ เป็นที่โล่งๆ วิวเขาโล่งกว้างเลยค่ะ ที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณสัก 50 เซนติเมตรได้นะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ ห่างจาก สายใต้ใหม่นะคะ เริ่มต้นสายใต้ใหม่มายังที่ดินเพียง 85 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินเราเป็นที่นาสี่เหลี่ยมเหมาะที่จะขุดโคกหนองนานะคะ หรือว่าทำร้านกาแฟ หรือว่าทำ โรง เก็บของ หรือว่าทำโกดังอะไรพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลย หรือว่าขุดโคกหนองนา หรือว่าทำสวนนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลย ตรงนี้คือหลักเขตอีกจุดหนึ่งของด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็หลักเขตครบทุกจุดเหมือนกันค่ะ หน้ากว้างเลียบไปตามถนนลาดยางตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 41 เมตรค่ะ เสาไฟฟ้า ไฟทางอยู่ด้านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณรอบๆที่ดินค่ะ ที่ดินห่างจากหนองทะเลสาบนะคะ เพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ โรงเรียนวัดทะเลสาบนะคะ เพียง 200 เมตรเท่านั้น จากที่ดินไปยังสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลล์นะคะ เพียง 600 เมตรค่ะ จากที่ดินไปปั๊มปตท. เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อยู่ที่ 3 กิโลค่ะ จากที่ดินไปเทศบาลหนองตากยานะคะ อยู่ที่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ การเดินทางสะดวกใกล้ร้านค้าร้านอาหารสถานีอนามัยนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนสายหลักแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่ชอบเข้าซอยนะคะ ลองแวะชมได้ทุกวันเลยค่ะ ที่ดินเป็นโฉนด นส4จ ขุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านหน้าของที่ดินเราค่ะ ก็จะเป็นวิวเขา โล่งกว้างเลยค่ะ อากาศดีบรรยากาศดีนะคะ แถวนี้ ชาวบ้านขับรถผ่านไปมากันตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่เปี่ยว อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ด้านหน้าด้านหลังมีวิวภูเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของที่ดินกันนะคะ ตรงนี้ค่ะคือด้านหลังของที่ดิน 5 ไร่เรานะคะ ด้านหลังหน้ากว้างอยู่ที่ 41 เมตรเช่นกันค่ะ ตามรั้วตามแนวรั้วต้นยูคานี้เลยนะคะ ลมพัดไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ ดินแถวนี้ก็โอเคเลยนะคะ ขุดโคกหนองนาได้เลย ด้านข้างเราค่ะ ห่างจากที่ดินของเรานะคะ ไปประมาณสัก 50 เมตรค่ะ ก็จะมีเพื่อนบ้าน ที่ขุดโคกหนองนาเช่นกันค่ะ บริเวณรอบๆที่ดินนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ การเดินทางสะดวก ลองแวะชมได้เลยนะคะ 350,000 บาท 5 ไร่ติดถนนสายหลักถือว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ กับที่ดินแปลงนี้ค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ ตรงนี้ค่ะที่ดินแจ้งเอาไว้ สนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลล์นะคะ มายังที่ดินเพียง 600 เมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ตรงนี้เองค่ะ สนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลล์ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือวัดทะเลสาบกับโรงเรียนทะเลสาบเหมือนกันค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ โล่งกว้างเป็นที่นาค่ะ มีเพื่อนบ้าน ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ ดีมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดิน 5 ไร่ค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ อยู่ตำบลพังตุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ห่างจากกรุงเทพเพียง 85 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาขายไร่ละ 350,000 บาทค่ะ ลองนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะนะคะ หรือจากในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ บริเวณรอบๆเราด้านหลังมองเห็นวิวเขาชัดเจนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะดีมจบการรีวิวที่ดินเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ